สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิวก็กำลังจะไปที่ Innsbruck นะคะ เพื่อไปซื้อชุดแต่งงาน แล้วก็บอกก่อนว่า schedule วันนี้คือยังไงใช่ไหม ก็คือวันนี้นิวจะไปเลือกชุดแต่งงาน ไปด้วยกันสองที่แล้วก็จะเลือกมาสามชุดด้วยกัน แล้วก็จะให้เพื่อนๆของนิฟใน close friend ใน Instagram เลือก ก่อนอื่นนิฟก็จะเลือกของนิฟก่อนว่านิฟอยากได้ตัวไหนเสร็จแล้วนิฟก็จะให้เพื่อนนิฟเลือก คนไหนเลือกตรงใจนิฟก็คือเลือกอันที่นิฟเลือกก็ก็จะได้คะแนนไป ก็วันนี้จะเล่นเกมด้วย แล้วก็จะไปดูเสื้อผ้ากันด้วย แล้วก็ไปดูกันว่าที่ Innsbruck ชุดแต่งงานการเลือกชุดแต่งงานเป็นยังไงเหมือนไทยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
Seeing eyes of mine. What do you feel?
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วที่ store นะคะกำลังจะเข้าไป ก็เดี๋ยวถ่ายภาพมาให้ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาอนุญาตให้ถ่ายรูปข้างในไหม ก็เดี๋ยวไปดูกัน ร้านนี้นะคะจำชื่อไม่ได้จริงๆขอโทษทีค่ะ แต่ว่าได้มาชุดหนึ่งนะคะ คือชุดนี้เลย ตอนนี้นิฟก็จะเดินไปอีก store หนึ่งนะคะ
We're gonna keep it low key, keep it soft and spoken.
ถึงแล้วนะคะ ร้านที่สองร้าน Hania ค่ะ
No strings tying you to me.
ดีไซน์เดรสสวยมากๆ
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
แล้วก็นิฟ ก็ได้จากร้านนี้มาสองชุด
I never.
ก็เลือกไปเสร็จแล้วนะคะ ขึ้นภาพให้ดูนะคะ สองตัวนี้นะคะ นิบได้จากร้าน Hania นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสามตัวที่นิบเลือกกันเลยดีกว่า ทายตัวไหนกันคะหนึ่ง สอง หรือสาม ช่วง English is everywhere by Nealoe คำศัพท์ของเราวันนี้นะคะ ก็คือคำแรกคือคำว่า bride bride แปลว่าเจ้าสาวนะคะ ก็คือนิฟนั่นเองที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวใช่ไหม bride ก็คือเจ้าสาว แล้วก็ groom groom คือเจ้าบ่าวค่ะ ก็คือคนขับรถนั่นเอง เจ้าบ่าว คนนี้ แล้วก็คำศัพท์คำที่สามนะคะ ก็คือคำว่า fitting room fitting room fitting room ก็คือ room ที่นิฟได้เข้าไปเปลี่ยนชุด เปลี่ยนเสื้อผ้า เป็นห้องสำหรับแต่งตัว เปลี่ยนชุดลองชุดในเช่น store แบบ shop ที่เขาขายเสื้อผ้าใช่ไหม ก็จะมี fitting room ให้ สรุปนะคะนิบเลือกชุดที่สอง อ่าแล้วก็เพื่อนๆก็ส่วนมากก็ตอบถูกนะ เพื่อนๆนิบตอบ นี่
Keep it low key, keep it softly spoken,
มันรู้ใจอยู่นะ แล้วก็
strings tying you to me.
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะใน close friend อะคือตอบ ถูก
Happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves
มันน่าจะรู้แหละว่านิบชอบ ไหนอะไรเงี้ย เอ่อแล้วก็
I never wanna look at a house in the garden.
เดี๋ยว เราพอแค่ นี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้า
Wanna lock you down.
ไปนอนต่อแล้ว บ๊ายบาย